บทที่หก ระบบทางเดินอาหาร ส่วนประกอบของทางเดินอาหารเป็นส่วนสำคัญของการสร้างพลังงานให้กับปลา เริ่มต้นจากริมฝีปากจนถึงกระทั่งรูก้นรวมถึงอวัยวะที่เป็นต่อมสมทบในการย่อยจึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตอยู่ ปลาแต่ละชนิดจะมีระบบการกินอาหาร การย่อยอาหารที่แตกต่างกันออกไปตามลักษณะรูปร่างและแหล่งที่อยู่อาศัย ริมฝีปาก ลิป เป็นส่วนที่ปลาแต่ละชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามการกินอาหารและลักษณะของแหล่งที่อยู่อาศัย รวมถึงพฤติกรรมในการใช้ชีวิต ในปลาที่กินอาหารขนาดใหญ่หรือการกินอาหารจะมีริมฝีปากบาง ปลาที่มีปากดูดจะมีลักษณะริมฝีปากเป็นเนื้อหนาขึ้นมา ซึ่งอาจเป็นหนังเหนียว หนังแข็ง หรือเป็นปุ่ม ปาก เมาท์ ทำหน้าที่ในการรับอาหาร รับน้ำเพื่อการหายใจ และช่วยในการเกาะยึดกับเยื่อหรือยึดเกาะกับวัตถุใต้น้ำเพื่อการทรงตัว บางชนิดใช้ในการป้องกันตัวหรือการต่อสู้กับศัตรู บางบางชนิดใช้ในการหาอาหาร ฟัน มีต้นกำเนิดมาจากเนื้อเยื่อชั้นผิวฝังอยู่ลอยๆในบริเวณขากรรไกร ไม่ใช่ฝังอยู่ในซอกกระดูกแบบของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ฟันในปลาปากกลมไม่ใช่ฟันที่แท้จริง เป็นเพียงฟันผิวนอก ซี่รองเหงือก ซี่ฟันที่อยู่บนแกนเหงือกของปลาเรียกว่าซี่กรอง ส่วนใหญ่จะพบบนกระดูกแกนเหงือกอันแรก ซี่กรองมีลักษณะเรียงเป็นแถวบนแกนเหงือก โดยแต่ละซี่จะแยกกันเพื่อกรองวัสดุชิ้นใหญ่ที่มากับน้ำได้ให้ติดอยู่ภายในช่องคอ ต่อมสมทบ คือต่อมที่ผลิตน้ำย่อยเพื่อให้เพื่อช่วยในการย่อยอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ที่ปลากินเข้าไป ได้แก่ ตับ ถุงน้ำดี ตับอ่อน ต่อมในกระเพาะอาหาร และม้าม กระเพาะอาหาร สโตมัค เป็นส่วนที่ต่อจากหลอดอาหาร โดยทั่วไปกระเพาะอาหารมีลักษณะเป็นท่อรูปกรวยทอดไปตามความยาวของลำตัว ก้นถุงจะแคบภายนอก ผิวภายนอกเรียบ ผิวภายในย่นถี่ กระเพาะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือกระเพาะส่วนต้นและกระเพาะส่วนปลาย ส่วนต้นติดกับหลอดอาหาร ส่วนปลายมีกล้ามเนื้อหนากว่า และในปลาบางชนิด ส่วนนี้จะโค้งขึ้นมาให้เกิดการงอของกระเพาะ รูปร่างกระเพาะแตกต่างกันไปตามชนิดของปลา กระเพาะอาหารทำหน้าที่เป็นส่วนพักอาหารและย่อยอาหาร โดยใช้น้ำย่อยจากต่อมภายในผนังกระเพาะ ปลาที่หาอาหารยากจะมีกระเพาะใหญ่ ใหญ่มากสำหรับการเก็บอาหาร เช่นปลาน้ำลึกพวกกันเบอร์ ในปลากินพืชกระเพาะอาหารจะสั้นกว่าในปลากินเนื้อ ในปลาบางชนิดจะมีกระเพาะช่วยย่อยอาหาร ลำไส้เล็ก เป็นส่วนที่ต่อมาจากส่วนปลายกระเพาะอาหาร เป็นส่วนที่ยาวที่สุดในระบบย่อยอาหาร อาจจะเป็นท่อเหยียดตรงและขดม้วนทับกันเป็นก้อนใหญ่ ในปลากินเนื้อลำไส้จะเล็กและจะสั้นกว่าปลากินพืช ทั้งนี้เนื่องมาจากเนื้อเยื่อเนื้อย่อยได้เร็ว และย่อยในกระเพาะอาหารได้ดีกว่าลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ เป็นส่วนสุดท้ายของการเดินอาหาร อยู่ต่อจากลำไส้เล็กส่วนปลาย แยกจากจากลำไส้เล็กโดยรอดคอดกิ่ว ผิวภายในย่นมากกว่าลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ จะเรียกว่าเรกตัม และเปิดสู่ภายนอกทางทวาร นอกจากนี้ในปลากระดูกอ่อน จะมีการพัฒนาเพิ่มพื้นที่ดูดซึมอาหารตรงส่วนต้นของลำไส้ใหญ่ โดยการสร้างผิวผนังปิดวนเป็นบันไดเวียน หรือเป็นแผ่นม้วนพับซ้อนกัน เทียบได้กับการเพิ่มความยาวลำไส้ในปลากระดูกแข็ง จัดทำโดย นางสาว Nattarika Inchoojai รหัส หกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่ สาขาการประมง